สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับ เรามาดูเหรียญเสมาชนะมารของหลวงพ่อพัดปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเสมานะครับ ดูเหรียญ กัน กล่องภายนอกนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะฮะ กล่องพลาสติกนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญด้านใน เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับผม ลงยาขอบน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ลงยาซุ้มสีแดง หลวงพ่อนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับผม ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ การดีไซน์หรือว่าการ ออกแบบเหรียญมานะครับ ค่อนข้างจะ สวยงามนะครับผม ตัวขอบตรง กระหนกข้างนะครับ ด้านในจะเห็นเม็ดไข่ปลานะครับเห็นไหมเป็น เม็ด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 เรียงตัวสวยงามนะครับ ส่วนหัวเหรียญจะกลม สวยนะครับ พื้น เหรียญ เรียบไม่ได้เจาะรูนะครับ เดี๋ยวส่องดูนะครับผม โหเหรียญเรียบกลมนะครับ พื้นรู เรียบนะครับ สวยงาม ตัว ซุ้มด้านบนนะครับ ก็เป็นอักขระยันต์นะครับ มะอะอุนะครับผม เดี๋ยวดูรายละเอียดกระหนกด้านข้างนะครับ ความคมชัด จะเห็นว่า กลีบซุ้ม โค้งนะครับ จะมี รอยเป็นขีดด้านในแล้วก็มีเม็ดกลมนะครับ ขอบโค้งกระหนกข้างนะครับ แต่ละกลีบนะครับ ก็จะเป็นลายลวดลายดอกไม้กระหนกข้างนะครับ อย่างสวยงามนะครับ เม็ดไข่ปลาเรียงตัวนะครับ ลงมาจนถึงด้านล่างนะครับ ก็จะเห็น เป็น ดอกบัวบานนะครับ ที่ว่า มีกลีบดอก เป็นเส้นเส้นนะครับ สวยงาม ส่วน องค์หลวงพ่อนะครับ ให้สังเกตดู ชายสังฆติด้านล่างสุดนะครับ ดูเป็นพับ เป็นลายเส้นพับอย่าง สวยงามนะครับ เรียงตัวซ้อนกัน ที่มือนะครับ มือด้านซ้ายหัวนิ้วโป้งนะครับ จะเห็นเล็บชัดเจนนะครับผม เห็นรอยร่องรอยนิ้วมือนะครับ ของ มือด้านซ้ายและด้านขวานะครับที่ประสานกันนะครับ ส่วนเท้านะครับจะเห็น เล็บเท้าด้วยนะครับ เท้าด้านล่างถ้าเรา ตะแคงดูอย่างนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ จะเห็นรอยเป็นรอยนิ้วเท้านะครับ เห็นชัดเจนนะครับ นิ้วโป้งมีเล็บด้วยนะครับผม นิ้วเท้านะฮะ ก็จะเห็นนิ้วเท้าฝั่งทางด้าน ขวานะฮะเห็นไหมครับ ที่จะซ้อนขึ้นไปจากนิ้วโป้งถัดขึ้นไปก็จะมี เล็บอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนตรง จีวรนะฮะรอยริ้วรอยจีวรช่วงแขนนะฮะลงมา เป็นรอยลายเส้นนะครับที่ต้นแขนถึงหัวไหล่เนี่ยนะฮะ เป็นลายเส้นที่เรียบร้อยละเอียดสวยงามนะครับ ขึ้นไปจนถึงใบหน้านะครับใบหน้าดวงตานะครับใบหูเส้นผมนะครับ ดูเป็นธรรมชาติคมชัดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็พลิกขึ้นมานะจะเห็นว่า สังเกตหลักๆเลยนะครับจะเห็นเป็นหนุมานนะครับ ถือศัสตราวุธและธงนะครับสัญลักษณ์ของชัยชนะนะครับ รุ่นนี้ก็คือจะ ปั๊ม ตัวอักษรนะอยู่ที่ด้านบนเลยนะครับชนะมารนะครับผม ถัดขึ้นมานะครับฝั่งทางขวามือนะครับ ก็จะ ต่อโค้ดอ่าลอลิงในวงกลมนะครับก็คือโค้ดลงยานั่นเองนะฮะ เหรียญค่อนข้างจะเรียบตึงนะครับผิวเหรียญนะฮะ ส่วนทางด้าน ล่างนะครับ ก็จะปั๊มเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับผม หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ล่างสุดก็จะเป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม ดูรายละเอียดความ ละเอียดความเรียบร้อยของงานนะครับ ดูได้ว่ามีความคมชัดละเอียดนะฮะของ ตัว ตัวของอ่า อ่าตัว ไม่ว่าจะเป็น ทางด้าน มือแขนลวดลายของลำตัวนะครับ ลำตัวของหนุมานนะฮะ ดูนะครับลวดลายความคมชัดต่างๆนะครับ ซูมเข้าไปลึกๆนะฮะ โอ้โหเห็นความ ละเอียดเรียบร้อยนะฮะของจุดชุดแต่งกายต่างๆเนี่ยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม ส่วนในธงนะฮะ ใบธงนะครับที่โบกสะบัดก็จะมีอักขระยันต์นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างสุดเนี่ยตัวเลขที่ตอกเลข number นะฮะจะอยู่ทาง ด้านซ้ายมือของเรานะครับ หมายเลขเหรียญนี้หกเก้าหนึ่งนะครับผม ดูความคมชัดเห็นชัดเจนได้เลยนะครับของ ของตัวเลขนะครับ เหรียญเสมาชนะมารนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะมาดูด้านข้างกันก่อนนะครับ การตัดขอบด้านข้างของเหรียญนะครับ จะเห็นรอยเส้น อย่างชัดเจนนะครับเส้นขอบด้านข้างรอยตัดนะฮะ เราจะเป็นจุดสังเกตได้เลยนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญด้วยนะครับ เส้นรอยตัดของขอบเหรียญเนี่ยนะครับ จุดหลักๆเลยนะครับ ถ้ามีหลายๆเหรียญมาดู เทียบใส่กันเนี่ยนะครับก็จะเห็นความ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกเหรียญหนึ่งเป็นเนื้อ ฝาบาทเหมือนกันนะครับผม รายละเอียดของเหรียญนี้นะฮะเป็นลงยา ขอบข้างนะครับแล้วก็ซุ้ม ลงยาน้ำเงินนะครับลงยาขอบข้างขอบเขียวนะครับ ก็ลงยาจีวรเหลืองนะครับที่องค์หลวงพ่อนะครับ ก็ความคมชัดชัดเจนดูได้เลยนะครับผมความชัดเจนความคมชัด สวยงามจริงๆนะครับ ก็พลิกดูด้านข้างนะครับเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างหนานะครับ เป็นธรรมชาตินะฮะ ดูมี ความสมดุลนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็มีความสวยงามครับผม ดู ทั้งสองเหรียญนะครับด้านตัดด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมจะ เอามาเทียบกันให้ดูนะครับผม ทั้งสองเหรียญนะครับ ให้จุดสังเกตของขอบตัดด้วยนะฮะ ดูนะครับ ความ คล้ายความตรงกันของเส้นตัดรอยตัดนะครับ ของเหรียญนะครับถ้าอยู่ในถ้าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ก็อาจจะมี แตกต่างไปบ้างนะครับของ อัตราการตัดของ อ่าใบมีดนะครับของ การใช้งานนะครับ ก็อาจจะมีความ เปลี่ยนไปนะครับมีมีความสึกไปใน การใช้งานเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ดูให้รอบนะครับดูให้รอบของเหรียญเลยนะครับผม นะดูการตัดล่องแต่ละ ลายเส้นนะครับ แต่ละมุมแต่ละ โค้งนะครับ จะสังเกตได้นะครับ อันนี้ก็คือให้ดูขอบตัดด้านข้างเป็นองค์ประกอบครับผม แล้วส่วน ด้านหน้านะครับเราก็ให้ดูแบบ เหรียญนะครับพิมพ์แบบเหรียญชัดเจนนะครับความสวยงามชัดเจนนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญนะครับ ความคมชัดนะครับ โอเค แอ๊ดพระเครื่องนะครับก็ขอ จบคลิปของเสมาชนะมารนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับ ก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับในการติดตามชมคลิปวิดีโอนะฮะเดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโอลงในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม